สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลพร อัจนารัศมี ผู้สมัครตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล ทีมมหิดลพลัสเบอร์ 1ค่ะ ค่ะสำหรับนโยบายของทีมพวกเรานะคะหนึ่งเลยก็คือประสานสัมพันธ์ โดยเราจะเชื่อมโยงนักศึกษาทุกวิทยาเขต ให้เป็นหนึ่งอันเดียวกัน 2. ผลักดันกิจกรรม เราจะพัฒนาส่งเสริมกิจกรรมใหม่ๆ ปรับปรุงกิจกรรมเดิมๆให้ดียิ่งขึ้น และเปิดโอกาสให้นักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดรูปแบบกิจกรรมต่างๆในมหาวิทยาลัยมากยิ่งขึ้น และ 3. น้อมนำพระราชปณิธาน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราทีมมหิดลพลัสได้ยึดถือกันมาในการปฏิบัติงาน เราจะส่งเสริมกิจกรรมจิตอาสา เพื่อช่วยเหลือสังคมภายนอก นอกจากที่จะอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดลแล้ว เราอยากจะให้นักศึกษาได้แสดงศักยภาพของนักศึกษานั้นได้แสดงให้บุคคลภายนอกได้รู้ว่าพวกเราไม่ได้เก่งแค่ด้านวิชาการ แต่เราเต็มไปด้วยคุณธรรมจริยธรรม ขอบคุณค่ะ
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边
สวัสดีครับ ผมชื่อพิเชษฐ์ภูธนประยูรครับ ผู้สมัครนะครับหมายเลข2 MU Day Night นะครับ เรานะครับคิดถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงเป็นก้าวที่สำคัญของพวกคุณทุกคนนะครับ เราพร้อมนะครับที่จะรวมทุกวิทยาเขตนะครับ ให้มารวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับ ฝาก MU Day Night นะครับ เบอร์ 2 ขอบคุณครับ
抛开爱慕，饱遭煎熬，早知道。